เราจะมาทำคลิปตั๋วกันเองนะคะ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือตั๋ว
ใบลอตเตอรี่
ไปลอตเตอรี่นั่นเองค่ะ
ของงวดที่เท่าไหร่คะ
ตอนนี้นะคะ เรางวดจะเป็นรางวัลจะเป็นงวดที่ห้าเองชุดที่ยี่สิบหกค่ะ
งวดวันที่เท่าไหร่คะ
งวดวันที่ห้าค่ะ
ใช่เหรอคะ ดูอ่านดูดี
นี่คืองวดวันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
ๆอ้าวเหรอคะ
ใช่จ้ะ
โอเค งวดวันที่หนึ่งกุมภา
แล้วเรางวดที่ผ่านมา
ไหนไหนแม่ดูสิคะ อ่า งวดวันที่หนึ่งกุมภานะคะ เลขมีเลขอะไรบ้างเอาโชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อย โชว์ดีๆนะคะ เลขอะไรบ้างคะ
แปดแปดศูนย์แปดเก้าหกค่ะ
อ่า แปดแปดศูนย์แปดเก้าหก ทำไมน้องพลอยใสถึงหยิบแปดแปดศูนย์แปดเก้าหกคะ
เพราะว่าแน่ใจว่ามันน่าจะถูกค่ะ
<laughs> มันน่าจะถูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ของงวดวันที่เท่าไหร่คะ อ่านใหม่
หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
อ่าโอเค นะสุดท้ายนี้น้องพลอยใส ฝากอะไรหน่อยค่ะ อวยพรให้ทุกคนถูกลอตเตอรี่
ไม่ต้องหวานหวานหวานนี่มัน
อ่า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 ไหนดูสิใบเดียวกันหรือเปล่าคะ
ไปเดียวกันไปที่ห้าแต่อันนี้รางวัลที่ห้าแต่รางรางวัลรางวัลที่ห้าแต่ว่าอันนี้เป็นชุดที่ยี่สิบเจ็ด
อ่า อืม
แต่มันเขียนเหมือนกัน
เรียบร้อยหรือยังคะ
เหมือนเลยเรียบร้อยแล้วค่ะ
สุดท้ายนี้อะไรคะ
วันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีนะเด้อค่ะนะคะ
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งที่ใต้คลิปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
แล้ว